อนุบาลหนองหานวิทยายน พ่อหลวงภูมิพลท่านทรงพระราชทานนามให้
แหล่งศึกษาดีงามด้วยศักดิ์ศรีเกียรติกระไกร ดังพื้นธงไทยโบกสวัยทั่วแดนควานงาม
ปฏิบัติตามความพอเพียงเคร่งคิดทำเป็น
เคร่งคิดทำเป็น
ภาษาอังกฤษเด่นในเทคโนโลยีนวัตกรรม
นวัตกรรมการเรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม จรรยาล้ำในประชาธิปไตยเพื่อไทยวัฒนา
เราเทิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคค
สมานสามัคคี
ี
เราเทิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคค
สมานสามัคคี
ี
สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์คุณครูกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่งใน อี พี พิเศษกับการฝึกอ่านบัญชีศัพท์คำพื้นฐาน ชุดที่ห้าเราเดินทางมาถึงชุดที่ห้ากันแล้ว เด็กๆเริ่มอ่านคล่องแล้วใช่ไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยลูกว่าวันนี้มีคำศัพท์อะไรบ้าง มีคำศัพท์อะไรบ้าง บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สามชุดที่ห้าคำที่แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ให้เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูออกเสียงให้ชัดเจน เด็กๆจะได้ออกเสียงได้ถูกต้อง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูคำแรกกันเลยลูกคำแรกของชุดที่ห้าก็คือคำที่แปดสิบเอ็ดดูคำแรก เกลือก เกลือก แปดสิบสอง เกลื่อนกลาด เกลื่อนกลาด แปดสิบสาม เกษมสาร เกษมสาร แปดสิบสี่ เกสร เกสร แปดสิบห้า เกียรติ เกียรติ แปดสิบหก เกี่ยว เกี่ยว แปดสิบเจ็ด แกล้ง แกล้ง แปดสิบแปด โกงกาง โกงกาง แปดสิบเก้า โกรธ โกรธ เก้าสิบ โกลี โกลี เก้าสิบเอ็ด โกหก โกหก เก้าสิบสอง ขณะ ขณะ เก้าสิบสาม ขนง ขนง เก้าสิบสี่ ขนัด ขนัด เก้าสิบห้า ขนาด ขนาด เก้าสิบหก ขนาดย่อม ขนาดย่อม เก้าสิบเจ็ด ขนุน ขนุน เก้าสิบแปด ข่มเหง ข่มเหง เก้าสิบเก้า ขม่ำ ขม่ำ หนึ่งร้อย ขมีขมัน ขมีขมัน อ่า ฟังอีกรอบหนึ่งลูก ฟังอีกรอบหนึ่ง แปดสิบเอ็ด เกลือก เกลือก แปดสิบสอง เกลื่อนกลาด เกลื่อนกลาด แปดสิบสาม เกษมสาร เกษมสาร เกษมสารตัวนี้แปลว่ายินดีลูก ยินดี อ่า แปดสิบสี่ เกสร เกสร เกสรตัวนี้ก็คือเกสรดอกไม้ แปดสิบห้า แปดสิบห้า เกียรติ เกียรติ แปดสิบหก เกี่ยว เกี่ยว อ่า เกี่ยวคือเกี่ยวข้าวหรือไม่ก็เกี่ยวข้อง ใช้ได้เหมือนกันลูก อ่า แปดสิบเจ็ด แกล้ง แกล้ง แปดสิบแปด โกงกาง โกงกาง โกงกางคือป่าไม้ อ่า ชายเลนทางภาคใต้คือป่าโกงกางลูก อ่า อยู่แถวภาคใต้ แปดสิบเก้า โกรธ โกรธ เก้าสิบ โกลี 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 ก็คือวุ่นวายลูก อ่า วุ่นวาย เก้าสิบเอ็ด โกหก โกหก เก้าสิบสอง ขณะ ขณะ เก้าสิบสาม ขนง ขนง ขนงแปลว่าคิ้วลูก อ่า เป็นคำราชาศัพท์ขนง เก้าสิบสี่ ขนัด ขนัด อ่า ขนัดก็คือแปลว่าสวน แปลว่าสวน เก้าสิบห้า ขนาด ขนาด เก้าสิบหก ขนาดย่อม ขนาดย่อม เก้าสิบเจ็ด ขนุน ขนุน เก้าสิบแปด ข่มเหง ข่มเหงก็คือทำร้ายคนที่ไม่มีทางต่อสู้หรือคนที่อ่อนแอกว่าข่มเหงคือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีลูกอ่ะข่มเหงคนอื่นพฤติกรรมที่ไม่ดี เก้าสิบเก้า ขมั่ม ขมั่ม ขมั่มตัวนี้ก็คือการงับโดยใช้ปากของสุนัขอ่าของสัตว์ใช้กับคนไม่ได้ลูกตัวนี้อ่าเป็นถ้าใช้กับคนเมื่อไหร่เขาเรียกว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ สุดท้ายคำที่หนึ่งร้อยขมีขมัน ขมีขมัน ออกเสียงให้ชัดเจนลูก ขมีขมัน อ่าแปลว่าขยันขันแข็งอ่าเด็กๆได้ฟังคุณครูอ่านแล้วทีนี้เด็กๆฝึกอ่านเอง ฝึกอ่านเอง หลังจากนั้นให้เด็กๆเขียนลงใส่สมุดให้เรียบร้อย แล้วก็ฝึกอ่าน ส่งคุณครูเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม อ่าทำเหมือนเดิม อ่านบัญชีคำพื้นฐานทำเหมือนเดิม อ่าน จดแล้วก็อ่านถึงจะจดจำได้ลูกนะจดแล้วก็อ่าน อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมสมุดขึ้นมาเลยลูกอ่าเขียนวันที่ให้เรียบร้อย อ่าเขียนวันที่ให้เรียบเรียบร้อย เขียนหนังสือให้อยู่ในบรรทัดด้วย ให้อยู่บรรทัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด อ่าสำหรับวันนี้ ใน อี พี พิเศษบัญชีคำพื้นฐาน ในชุดที่ห้าของเราก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันในชุดที่หก ของสัปดาห์หน้า อ่าสำหรับสัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนลูก สวัสดีจ้าเด็กๆ